สาวหนองคายจะหลอกลวง สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนครับ สวัสดีตอน 4 โมงเย็น 16 นาฬิกา 30 นาที เย็นสดชื่นแฮงพี่น้อง มาอาบน้ำด้วยกันนะคะ น้ำใสๆ เป็นน้ำมรกต เล่นกะบ่ขุ่นพี่น้อง เพราะว่าพื้นมันน่ะเป็นหิน พื้นสระน้ำมันเป็นหิน เป็นว่า เป็นหินดาน เป็นหินแบบ สังเกตอะ ขนาดโดด กระโดดยังบ่ขุ่น ขนาดเหยียบเล่นยังบ่ขุ่น น้ำก็ยังใสมรกตเหมือนเดิมจ้า ใสแฮง น้ำใสมรกต สดชื่นแฮงพี่น้องเอ้ย ตกเย็นมาแล้วก็อาบน้ำสดชื่นมาก บรรยากาศ แต่ว่าน้ำนี่เย็นแฮงเลยดิ น้ำโซลาร์เซลล์นี่เย็นแฮง มันเป็นน้ำมาจากพื้นน้ำ โอ้ย เย็นเด้ น้ำใสมรกตสวยมาก ย่างสิ ย่างมาสิ น้ำบ่ได้ขุ่นขึ้นมาเลยพี่น้อง เพราะพื้นมันเป็นหิน หินแล้วก็แค่มีดินทรายปกหน้าซื่อๆ เป็นดินแบบ เป็นดินทรายอ่ะ ตอนที่นางเอาน้ำลง นางเอาไอ้ปูนโรยแล้วมันแตก เขาย่างน้ำก็บ่ขุ่น น้ำก็ยังใสมรกตใส โอ้ เย็นเด้ สดชื่นเด้ น้ำที่มันปั่นมาจากพื้นดินนะ มันเย็นแฮงนี่ เย็นสดชื่นแฮงครับ โอ้ย มีแฮง โคตรมีแฮงอ่ะ แฮงพร้อมเด้ แบบบ่หลุดผ่อนเลย แต่ว่าตอนนี้แดดมันเริ่มไปทางพุ้นแล้ว แดดมันเริ่มสิวิดแล้วกะ มันก็สิค่อยแหน่จักหน่อย ถ้าเป็นตอนกลางวันน่ะมันสิแฮงคัก อันนี้คือแดดเริ่มสิวิด แดดเริ่มสิพ้นจากไอ้หน้าโซลาร์เซลล์ หน้าโซลาร์เซลล์หันไปทางพี้ ตอนนี้ 16 นาฬิกาประมาณใกล้ 10 น่าจะประมาณสิฮอด 5 โมงแลงนั่นแหละ ฮอด 17 นั่นแหละ เพราะว่าแดดเริ่มอ่อนแล้ว อ้าย พี่น้องเอ้ย มีแฮงเด้ เนี่ย ถ้าหากว่าน้ำเฮาเต็มสระเนาะ ความชุ่มมันจะเข้าไปถึงในพู้นเนาะ แบบว่า ตัวอะไรน้ำมันกลืน ดินมันกลืนน้ำเข้าไป ที่จริงต้นไม้ต้นนี้นะ บ่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้เด้ เพราะความชุ่มมันสิเข้าไปประมาณ 1 เมตรพู้นน่ะ เดี๋ยวความชุ่มมันจะเข้าไปประมาณ 1 เมตร เดี๋ยว นี่ ที่จริงต้นอันเนี้ย ต้นดอกแก้วเนี่ยบ่จำเป็นต้องรดน้ำเด้นี่ เพราะว่า มาอาบน้ำนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เย็นๆ จ้า ยั่วๆ เย็นแฮงพี่น้อง เย็นแบบสดชื่นแฮง มาแล้วจ้าพี่น้องจ๋า สาวหนองคายไปหลอกลวง คักอีหลี น้ำโซลาร์เซลล์จะว่าเย็น น้ำจะใสมาก ตรงฝั่งนี่ก็สิบ่เลิกปานใดพี่น้อง ประมาณนี้ ถ้าหากว่า ถ้ามันเต็มจริงๆ นี่ เต็มบ่อนที่นางพอใจ ที่นางสิพอ นางใส่มันเต็มฝั่งตัวนี้ นางจะสิหยุดปล่อย แต่จั่งสิทางน้ำไหลลงออก แต่ก็สิเปิดน้ำตลอด เพราะว่าให้มันเป็นน้ำแบบว่า เป็นน้ำหมุนเวียนหั้นนะ เพราะเฮาสิเลี้ยงปลา ก็สิประมาณนี้ เต็มนี่ แต่ความชุ่มของน้ำมันสิชุ่มเข้าไปจนฮอดเหง้าไม้พุ้น มันซึมไปในดินเนาะ ที่จริงต้นไม้แบบมันเขียวงาม เฮาบ่จำเป็นต้องรดจริงๆ นะ มาอาบน้ำใสๆ มรกตนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่ เบิ่งความใสของมัน บ่าวหนองคายใจหลอกลวง ต้นไม้ก็เริ่มเขียวงามแล้ว เพราะว่าน้ำเฮาชุ่มเย็น เบิ่ง ขนาดนางย่างเหยียบขี้ดินมาได้นี่ โอ้ย เพียงคอพุ้นเด้อ วางนี่นะ โย่ เลิก <laughs> เพียงคอ ขนาดนางย่างเหยียบดินมานี่ก็บ่มีคำว่ารอยขี้ตมสิผุขึ้นมาเป็นน้ำขุ่นเด้อพี่น้อง เพราะว่า ถ้าเบิ่งบัดเอาปลาลงน้ำสิขุ่นบ่ บ่ขุ่นดอก เพราะปลานิลมันบ่ค่อยเป็นปลาเล่นตมดอกเนาะ ปลานิลกับปลาทับทิมมันก็จะเป็นน้ำใสปกติแบบนี้แหละ เนี่ย ขนาดนางเหยียบดินนั่นนี่ นี่บ่อนนางเหยียบดินนี่ น้ำก็ยังใส เพราะว่าพื้นดินมันเป็นแบบว่า มันเป็นทราย เป็นทรายอะ แล้วก็เป็นทรายอยู่ข้างหน้า ข้างล่างเป็นหิน ที่เฮาจกลงไปบ่ได้นี่คือมันคาหิน แล้วก็เลยได้ป้านคันเอา คันสระเด้ สระนั่นเป็นสระป้านคันเอาเด้ มันแบบมันจกลงเลิกบ่ได้หั้นนะ เห็นบ่ นางเหยียบนี่กะบ่มีฮอยดิน บ่มีฮอยตมผุขึ้นมาได้นี่ เห็นบ่นี่ น้ำน่ะมันใสแฮง มันแบบว่า เฮาเหยียบเล่นก็บ่มีฮอยขี้ตมผุขึ้นมา อันนั้นจะเป็นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำที่เราปั่นขึ้นไปรดน้ำ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำมันสิแบบว่า สิหดบ่ได้ น้ำไหลเบิด ปะ คักอีหลี สดชื่นมากเลยจ้า พี่น้องจ๋า มาเล่นน้ำนำกันเด้อจ้า บ่าวหนองคายไปหลอกลวง ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มงามหมดแล้ว ต้นไม้ก็ใหญ่ก็สวย ฟักทองก็กำลังเป็นหมาก หมากฮุ่งเป็นหมาก หมากอึเป็นหมากแล้ว ส่วนพริกนี่ก็จะแม่นว่าดกนี่ พริกกระดกดก กินนำบ่ทัน เก็บไปตากไว้นำ หมากฮุ่งกำลังเริ่มเป็นต้นใหญ่คือกันจ้ะ บ่าวหนองคายไปแล้ว ส่วนนี้เป็นดอกแล้ว ขอให้ติดหมากเยอะๆ นะคะ หมากม่วงต้นน้อยๆ สามต้นนี่เป็นหมากแล้ว ต้นอันนี้กา มันบ่ออก ต้นมะข้าวโพด ออกเป็นบางจุ่ม แต่กระจุ่มที่ออกก็งาม โอ้ เห็นบ่ สระมันเป็นสระป้านคัน น้ำก็สิซึมลงไปทางพุ้น มาป้านคันสูง แต่ใครแต่มันเป็นคันใหญ่แล้ว ถ้าเป็นคือแต่ก่อน ย่านไอ้อันนี้อยู่ บ่าวหนองคายไปหลอกลวง อันนี้ฝั่งนี่เป็นดินแม่น้องตีเด้ เป็นดินของบ่าวปีศา กันรั่วนี่เป็นดินของพอลล่า พี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็สิค่ำแล้ว แต่มันก็ยังแดดแฮงกว่าช่วงนี้มันแดดอีหลีพู้น น้ำก็ใสแฮง ใสแบบสดชื่น ใสแบบธรรมชาติสดชื่นแฮงพี่น้องจ๋า หมากม่วงก็กำลังเป็นหมาก กำลังออกดอก ข้าวโพดที่นางปลูก พอน้ำเริ่มเต็มคันแล้วพี่น้อง น้ำเริ่มเต็มแล้วเด้ เหลืออีกประมาณ 2 คืบ เหลืออีกประมาณ 10 เซน นางกะสิเฮ็ดทางน้ำออกแล้วบัดนี้ ให้น้ำหมุนเวียน เลี้ยงปลา ปลาจั่งสิได้ใหญ่ไว ต้องให้น้ำมันมีการแบบว่า อันนี้เนี่ยเนาะ แล้วก็อันนี้คือที่ของบ่าวปีศาและข้างหลังนี่ เพิ่นเอาหน่อไม้มาปลูกแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่งกอ สองกอ สามกอ สี่กอ เอ้า มันตัดมาปลูกแล้วมันบ่ได้แซ่แล้ว คือบ่เห็นต้นใบเขียวมันบ่ เพราะว่าเห็นบ่ น้ำมันซึม มันสิมีน้ำ ไปขุดสร้างเฮ็ดน้ำกินนี่เนาะ <laughs> เนาะ ไปขุดสร้างเฮ็ดน้ำกิน สมัยก่อนก็ขุดสร้างก็ขุดหลังไอ้สระน้ำแบบนี้แหละ สร้างน้ำกิน สร้างแซง สร้างน้ำกินติ ขุดสร้างน้ำกินคือสิคัก ต้นไม้รากหญ้าเราก็เริ่มเยอะแล้ว และเรานี่จ้ะ ว่ามันเป็นปั๊มสูบน้ำขึ้นไป ปลูกต้นไม้ มื้อหนึ่งต้องหดต้นไม้ประมาณ 2 ชั่วโมง ยามเช้ายามแลงประมาณ 2 ชั่วโมง นี่ พอปลูกหลายแฮง ข้าวโพด บ่ว่าสิงามแล้วมันแดด อันนี้ก็สิเป็นแตงโม แล้วก็แตงจริง แตงจริงกำลังนี่ สิย้อนต้นมันออก แล้วก็สิเอาปุ๋ยมาใส่ ให้มันสัด ให้มันงาม บ่าวหนองคายใจหลอก แตงโม ว่ากะละมังกวบ เอ้ย <laughs> กวบไดข่อยลมพัดปิว กะละมังคุมไดไว้ ลมพัดปิวออก พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ค่ำแล้วก็ยังแดดอยู่จ้า น้ำก็เริ่มเต็มสระแล้ว คันสระก็สิมีรอยแยกจักหน่อย เพราะว่าดินมันต้องยุบลงเนาะ เพราะน้ำมันซึมเข้ามา แต่กะต้นไม้ก็สิสดชื่น เพราะว่ามันได้กินน้ำ โอเค พี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า